ดังนั้นขณะที่เรานั่งสมาธิ จิตโยมจะหลุดไปคิด แล้วโยมก็จะคิดต่อไป การคิดต่อเนี่ยเพลินละ หรือเรียกว่า สังโยชน์ที่เป็นไปเพื่อการได้การเกิด ผมใช้คำว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ นะสังโยชน์เพื่อได้มาซึ่งการเกิด ส่วนตัวที่จิตมันกำลังน้อมไปเนี่ย สู่ การตั้งอาศัย ไปยังที่ตั้งเนี่ย แสงกำลังพุ่งไปที่ฉากหรือเมล็ดพืชกำลังปลิวไปที่ผิวผืนดินเนี่ย ตัวเนี้ยจะเรียกภวะ ปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ สังโยชน์ที่เป็นไปเพื่อการได้ภพ พรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อการละขาดซึ่งภพ จิตรับรู้ปุ๊บวางรับรู้ปุ๊บวาง ทำยังไงภพจะดับไปได้ แต่พระเจ้าบอกอีกนะคำว่าวิภพก็ผิด วิภพหมายถึงภพไม่มี ไม่เชื่อว่าภพมี แต่พระศาสดาตรัสบอกความมีของภพ และความดับไปแห่งภพ มีได้ก็ดับได้ ความมีแห่งภพคือการที่วิญญาณหรือแสงเข้าไปตั้งอาศัยในฉากตรงนี้ ความมีขึ้นแห่งภพ พระองค์ตรัสว่าขณะที่เธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ยสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ และเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี และเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี บุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดนามรูปได้เกิดขึ้นแล้ว และมีการน้อมไปทำให้เกิดการมาการไปละ อันนี้สามนัยยะที่พระองค์ตรัสไว้อยู่ในใจเราทั้งหมดเลย ใจเราเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไป อย่าให้มันออกจากกายไปนานเอาจิตกลับมารู้ลมหายใจเข้าไว้